Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเมนูซะดะอฺครับ รายการอาหารดีๆกับช่วงเวลาดีๆที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ วันนี้ก็พบกับเราสองคนเป็นประจำอีกเช่นเคยนะครับ ผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอาริฟรักเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ทุกเมนูอาหารที่เรานำมาเสนอในรายการนี้หากว่าเราทำได้
คุณก็ทำได้ครับ
ครับผมมาถึงช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงที่หลายๆบ้านนะครับ โดยเฉพาะส่วนใหญ่จะเป็นแม่บ้านนะครับจะเป็นการเข้าครัวทำอาหารปรุงอาหารสำหรับทานกันมื้อค่ำนี้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
บางบ้านก็เตรียมเป็นอาหารสำหรับลาศีลอดนะครับบางบ้านก็จะเตรียมไว้ทานถึงเช้าเลยอาหารซุฮดด้วยเลยบางคนก็ทำทีเดียวเลย
ครับ ใช่ครับ
ทานมื้อเย็นด้วยแล้วก็นำไว้เก็บไว้ทานในช่วงอาหารซุฮดด้วยนะครับรายการเมนูซะดะอฺของเราก็มีเมนูนะครับ
ครับ
หลายๆเมนูนำมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับ เราไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำอาหารยั่วยวนผู้ที่กำลังถือศีลอดอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเรามีเจตนาที่จะเป็นการแบ่งปัน
ใช่
สูตรอาหารหลายๆท่านเป็นเหมือนกันไหมครับเชฟ เวลาจะทำอาหารเข้าครัวแล้วก็นึกไม่ออกจะทำอะไรดี
ใช่ครับ
นึกไม่ออกจะกินอะไรดี อยากกินขนมหวานแต่นึกก็ไม่ออกครับเราก็เป็นการแบ่งปันนำเมนูดีๆมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
มาถึงวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในหมวดของขนมหวานใช่ไหมครับเชฟ ถือเป็นขนมหวานไหม
ครับ เป็นขนมหวาน
เป็นขนมหวานนะครับ
ครับ
กับเมนูที่เชฟเลือกมานำเสนอในวันนี้ เดี๋ยวให้เชฟบอกชื่อครับ
เป็นขนมแป้งจี่กล้วยหอมมะพร้าวอ่อนครับ
ขนมแป้งจี่กล้วยหอมมะพร้าวอ่อนเป็นขนมของไทยเราใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อืมเชฟบอกชื่อมานี่ ผมก็ยังนึกหน้านึกตาไม่ออกนะครับ
เคยเห็นแล้วล่ะแต่ว่าคง
หมายถึงไงผมเคยเห็นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
มั่นใจนะฮะ
ครับ
อืมเชฟลองบอกลักษณะหน้าตาคร่าวๆได้ไหมครับว่าลักษณะเขาเป็นประมาณไหนครับ
ตามที่เขาขายกันทั่วไปก็จะเป็นคล้ายๆเหรียญแต่ว่าจะเป็นใหญ่ๆหน่อยกลมๆนะครับ
เหรียญใหญ่ๆใช่ที่ทำจากมะพร้าวไหม
ก็ ใช่ครับ
ขนมบ้าบิ่นหรือเปล่า
แป้งจี่
แป้งจีนะไม่ไม่ใช่บ้าบิ่นนะฮะ
ครับ ครับ
อืมเอาละครับ ในช่วงหน้าครับ ช่วงเปิดครัวซะดะอฺ เราจะมารู้ถึงขั้นตอนแล้วก็หน้าตาที่แท้จริงของเขากับขนมแป้งจี่มะพร้าวอ่อนในวันนี้นะครับ
ครับ
ว่าหน้าตาเขาจะเป็นอย่างไรครับ แต่ช่วงนี้ไปพบกับช่วงกินเป็นลืมป่วยกันครับ
ช่วง กินเป็นลืมป่วย สนับสนุนโดยสถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทย
Your smile. And yet, and yet, so hard, so hard.
เม็ดผักชีหรือลูกผักชี จัดเป็นอีกหนึ่งเครื่องเทศของไทยโดยมีลักษณะเป็นลูกกลมๆเล็กๆสีน้ำตาลอมเหลืองมีกลิ่นหอม รสของลูกผักชีจะมีรสซ่าอ่อนๆคล้ายชะเอมครับ
Your smile.
เครื่องเทศอย่างลูกผักชีนั้นอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการเป็นอย่างมากเพราะลูกผักชีหนึ่งขีดให้พลังงานถึงหนึ่งร้อยหกสิบแคลอรี่ และยังมีเกลือแร่วิตามินแคลเซียมและธาตุเหล็กสูงอีกด้วยนะครับซึ่งเป็นประโยชน์ในการบำรุงโลหิตและยังเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคโลหิตจางด้วยนะครับ
I feel all alone.
ในส่วนสรรพคุณทางยาของลูกผักชีนั้นช่วยทำให้เจริญอาหารแก้อาการปวดท้องแน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อและช่วยขับลมขับปัสสาวะได้ดี
Your smile still lingers in my mind.
สำหรับการนำลูกผักชีไปประกอบอาหารนั้นควรนำมาคั่วและบดก่อนแล้วค่อยนำไปปรุงอาหารเพราะวิธีการนี้จะทำให้ได้กลิ่นที่แท้จริงของลูกผักชีและทำให้อาหารนั้นมีกลิ่นหอมมากขึ้น นอกจากนี้ลูกผักชียังนิยมใช้แต่งกลิ่นอาหารเพื่อดับกลิ่นคาวโดยนิยมใช้ร่วมกับเมล็ดยี่หร่า
I remember, I remember your smile. Sometimes I lie awake at night. The pain in my heart I just can't fight.
ร่วมส่งเสริมมาตรฐานฮาลาลไปพร้อมกับเรา สถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทย โดยคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภายใต้ยุทธศาสตร์ ศาสนารับรองวิทยาศาสตร์รองรับ มุ่งสร้างฮาลาลไทยเป็นที่หนึ่งของโลก ฮาลาลไทยแลนด์ ฮาลาลเวิลด์
เชฟใส่เลยครับ
ไม่บอก อร่อยไหม
อืมอร่อยจังครับ
อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงอร่อย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
นี่แหละที่มาของความอร่อย
ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด ทอด หมัก ยำ ทำได้หลายเมนู
นี่แหละครับคือที่มาของความอร่อย
ไทยเชฟ คู่ครัว คู่คุณ ศูนย์ สอง เก้า หก แปด สาม เจ็ด สอง สาม ถึง หก เทคโนโลยีกับการเรียนรู้อิสลาม รุ่นอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ล่าสุด ดูอาในชีวิตประจำวัน เรียนรู้ขั้นตอนการละหมาด อานาชีตเสริมสร้างศรัทธา อักษรและคำศัพท์ภาษาอังกฤษอาหรับ แท็บเล็ต สื่อการเรียนรู้อิสลามสำหรับเยาวชน
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه عربي. English. ألف أرنب، باء برتقال. A B C D.
แท็บเล็ต สื่อการเรียนรู้อิสลามสำหรับเยาวชน โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า
Remember your smile.
เบื่อไหมกับการที่คุณทำเมนูสารพัดไข่ในแต่ละครั้งต้องใช้อุปกรณ์มากมายเช่นนี้ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพียงแค่คุณมี เครื่องทำเมนูสารพัดไข่ทันใจ ที่จะทำให้คุณไม่ต้องทำใจ ในเวลาที่ต้องการทำเมนูสารพัดไข่ของคุณ เพราะทั้งสะดวกรวดเร็วใช้เวลาเพียงเล็กน้อย เพียงแค่ สามถึงเจ็ด นาทีเท่านั้น ก็จะทำให้เมนูไข่ทอด ไข่ลวก ไข่ต้ม ไข่ตุ๋นที่คุณต้องการ เป็นเรื่องง่ายและสะดวกรวดเร็วทันใจ ด้วยเครื่องทำเมนูสารพัดไข่ทันใจ เราขอเสนอขายให้คุณในราคาเพียง สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดหรอกครับ โทรมาตอนนี้เลยที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า เก้า ยาตีมทีวี แล้วเรื่องไข่จะกลายเป็นเรื่องง่ายๆ
Any other way than the
สมุนไพรตองกัตอาลี ได้รับการยอมรับจากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ เอ็ม ไอ ที คณะเภสัชและยา มหาวิทยาลัยโตเกียว และรัฐบาลมาเลเซียว่าตองกัตอาลี มีคุณสมบัติต้านมะเร็ง ต้านปฏิกิริยาของโรค เอช ไอ วี สร้างฮอร์โมนเพศชาย รักษาโรคข้อเสื่อม บำรุงกำลัง บำรุงไต บำรุงหลอดเลือด บำรุงโลหิต ติดต่อสอบถามได้แล้ววันนี้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า เก้า
ช่วง
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
เปิดครัวซะดะอ์ สนับสนุนโดย
You always talking about it.
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด
I guess doing good thing it's a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody has done what you did.
คุณ ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้อง ขันโตกมุสลิมเชียงใหม่ สำรองที่นั่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮะบะตุสเซาดะห์ น้ำมันสกัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงเปิดครัวซะดะนะครับ วันนี้เรามีอีกหนึ่งเมนูขนมหวานมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมนะครับ เรามาเรียนรู้ถึงขั้นตอนกรรมวิธีการทำรวมไปถึงวัตถุดิบไปพร้อมๆกันนะครับ กับขนมในวันนี้ครับที่เชฟเลือกมานำเสนอขนมอะไรนะครับเชฟ
ขนมแป้งจี่กล้วยหอมมะพร้าวอ่อนครับ
ขนมแป้งจี่กล้วยหอมมะพร้าวอ่อนนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือวัตถุดิบที่จะใช้ในวันนี้นะครับเดี๋ยวให้เชฟช่วยแนะนำก่อนครับ
ครับ ครับ ครับเขาก็จะมีที่เคยเห็นกันก็จะมีสองสี
อ่าฮะครับผม
นะครับ อันนี้แป้งจีที่เรียกกันก็คือวิธีการ
อืม
นะครับเอาไปจีบนกระทะนั่นเองนะครับก็จะมีมะพร้าวอ่อนนะครับอันนี้แล้วก็กล้วยหอมด้วย
ครับผม อือฮึ
น้ำกะทิ
ครับ
นะครับน้ำตาลปี๊บ
อือฮึ
แป้งข้าวเหนียวเขาก็จะมีสองแบบแป้งข้าวเหนียวที่ทำมาจากข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียวที่เป็นสีขาวนะครับแล้วก็จะมีน้ำลอยดอกมะลิครับ
อืม ครับผมและนี่ก็คือเครื่องปรุงและวัตถุดิบที่เราจะใช้ทำเมนูแป้งจี่กล้วยหอมมะพร้าวอ่อนในวันนี้ครับ
ครับ
Your smile. And yet, and yet, so hard, so hard. Remember, remember your eyes, your eyes. Most of all, I remember.
เอาละครับทีนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับทำขนมในวันนี้นะครับเป็นกระทะทรงแบนต้องเป็นทรงแบนแบบนี้นะครับเชฟ
ครับ ครับ
อืมเอาละครับในส่วนขั้นตอนแรกเราจะเริ่มยังไงก่อนดีครับ
เราก็จะบดกล้วยหอมก่อน
บดกล้วยหอมนะครับ
ครับ
อืม ไม่รู้ว่าขนมที่เราทำในวันนี้จะเหมือน ที่ผมเคยทานหรือเปล่านะครับแต่ ผมนึกนึกหน้าออกแต่ไม่ไม่รู้ใช่ ขนมในวันนี้หรือเปล่านะครับจะเป็น
อืม
กลมๆแล้วก็เขาจะย่าง
ใช่ใช่
ไม่ใช่ย่างดิ
ไปจี
ไปจี่ไปปิ้ง
ครับ
บนกระทะใช่ไหมฮะ
นั่นแหละครับ ใช่
อืม
เขาก็จะคล้ายๆกับ ลักษณะของเขาก็จะคล้ายกับขนมบ้าบิ่นเลย
ขนมบ้าบิ่นนะฮะ
ใช่ครับแต่ว่าขนมบ้าบิ่นนี่ก็จะมี แป้งมันลงมาด้วย
อ๋อครับผม
นะครับ ลักษณะเขาก็จะ หยุ่นยุ่นใสๆกว่านิดนึง
อืม
ครับ
อันนี้บดเลยใช่ไหมฮะผมจะได้ช่วย
ใช่ครับบดเลย
เชฟบดนะฮะ เอาครับ
ในขณะที่ปล่อยให้คุณอิมรอนบดกล้วยไปนะครับ
ครับผม
เราก็จะมา ละลายน้ำกะทิกับ น้ำตาลปี๊บก่อนนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะ
ละลายโดยไม่ต้องขึ้นไฟเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องครับอันนี้ก็จะมีสองส่วนนะครับที่เป็นแป้งสีดำกับแป้งสีขาวนะครับ ถ้าอยากให้หวานมากหน่อยก็ตามอัธยาศัยเลย ครับต่อไปก็เป็นน้ำกะทินะครับก็แบ่งใส่เป็นสองถ้วย
อืม เชฟลองบอกอัตราส่วนได้ไหมครับว่าใช้อะไรเท่าไหร่ประมาณไหนครับ
ครับเท่ากันเลยแป้งครึ่งหนึ่งแป้งครึ่งถ้วย
แป้งครึ่งถ้วยนะฮะ
ในอัตราส่วนเท่าๆกันนะครับแป้งถ้าสมมติแป้งหนึ่งถ้วยน้ำกะทิก็หนึ่งถ้วยนะครับ
ครับผม อืมแล้วก็ในส่วนของน้ำตาลปี๊บอะฮะ
น้ำตาลปี๊บก็ครึ่งถ้วยนะครับ
ประมาณครึ่งถ้วยนะครับ หรือก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะได้ไหมครึ่งถ้วย
ครึ่งถ้วยนี่ประมาณ สามช้อนโต๊ะนะ
ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ
ใช่ครับ ครับก็สำหรับ ไส้ส่วนที่ผสมลงไปนะครับนอกเหนือจากกล้วยกล้วยหอมกับ
ครับผม ฮะ มะพร้าว
มะพร้าวแล้วนะครับก็ อาจจะใครมีอินทผลัมนะครับก็ซอยใส่ลงไปได้
อ๋อ ครับผมน่าสนใจนะครับใช้อินทผลัมนะฮะ
ครับ
ใส่เข้าไปด้วยได้เลยนะฮะ
ครับก็สำหรับน้ำกะทิกับน้ำตาลปี๊บนะครับก็ คนให้เขาละลายอย่าให้เขาเป็นก้อนนะครับเดี๋ยวพอนำไปทอดแล้วจะเจอน้ำตาลเป็นก้อนๆแล้วจะ
อืม อืมจะหวานเป็นหย่อมๆเดี๋ยวเราก็จะจะใส่แป้งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับพอน้ำตาลละลายแล้ว เราก็มาใส่ มะพร้าว
เอาใส่มะพร้าวก่อนนะฮะ
มะพร้าวอ่อนเลยนะครับแล้วก็กล้วยได้ที่
อืม
แล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วครับ
กล้วยได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็
อ่านำมาใส่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเอากล้วยลงมาใส่เลยเหมือนกัน
โอเคครับ
มันก็แบ่งใส่ในปริมาณที่
เท่าๆกัน
เท่าๆกันนะครับ
อืม ผมใส่กล้วยเลยนะครับเชฟ
ครับใส่กล้วยลงมาเลย
อย่างละครึ่งนะฮะ
ครับ
บิสมิลลาห์ โอเคครับ อันนี้ผมช่วยช่วยนี่นะฮะ
ครับ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวใส่แป้งลงไป
ใส่แป้งครับนี่เป็นแป้งข้าวเหนียวนะฮะสีขาวนะครับ
นะครับ แป้งข้าวเหนียวครับ
ส่วนแป้งอีกอีกอันหนึ่งเป็นแป้งข้าวเหนียวสีดำเขามีขายสำเร็จรูปแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
คือถ้าท่านผู้ชมหาได้สีเดียวก็ทำเป็นสีเดียวก็ได้ไม่มีปัญหานะฮะ
ใช่ ครับ อาจจะใส่เป็นน้ำใบเตยลงไปนิดนึงได้เหมือนกัน
ปริมาณแป้งนี่ก็อย่างที่เชฟบอกเท่ากับน้ำกะทิใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็พยายามคลุกเคล้าให้ ให้เข้าเข้ากันทั้งหมดเลยครับ
ครับ ตรงนี้ถ้ากับถ้าเกิดว่าใครใส่แป้ง
ครับผม
เยอะไป นะครับถ้าหนืดไปก็เติมเป็นน้ำลอยดอกมะลิลงไปได้นะครับ
อ๋อครับ
ครับเดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปน้ำลอยดอกมะลินะครับ
อืม
ครับ
ครับผม ใส่ก็ไม่ต้องเยอะมากนะฮะ
ครับ
ที่เราทำปริมาณประมาณนี้ก็ประมาณ สามช้อนโต๊ะนะฮะ
ครับ
เขาก็จะเหลวขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะฮะ
ครับ
เอาละครับหลังจากที่เรา ผสมวัตถุดิบทุกอย่างเข้าด้วยกันลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับเชฟ
ใช่ครับ
สีดำเขาก็จะเข้มขึ้นนะฮะ
ครับ
ทีนี้ก็มาเตรียมในส่วนของกระทะ
ครับ
ซึ่งเราจะใช้ จีหรือว่าปิ้งนั่นเองนะครับเอาละครับ
ครับ
เดี๋ยวให้เชฟอยู่ตรงนี้ดีกว่าครับ
วิธี ครับวิธีการทำให้สุกก็มีหลายวิธีนะครับเราเอาไปห่อใบตอง
ของใบตองก็ได้
ครับแล้วก็เอาไปปิ้ง ได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ อันนี้ก็วอร์มกระทะให้ร้อนก่อนนะครับแล้วก็อันนี้ถ้าเกิดเราเราใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะครับก็ แล้วก็เอาน้ำมันทานิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะช่วยให้เขา
อืม
ลื่นตัวขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ตักเข้าไปพอดีคำนะครับ
ตักไปแบบนี้นะฮะ อืม ใช่แล้วใช่ขนมชนิดเดียวกับที่ผมคิดไว้ในใจนะฮะ
ครับ
ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะฮะนี่พูดถึงนี่เป็นอีกหนึ่งเมนู ซึ่งท่านผู้ชมถ้าสนใจนะครับอยากจะลองหาเป็น รายได้เสริมก็ได้เหมือนกันนะครับเชฟอืม
ใช่ครับ
เพราะขั้นตอนการทำก็ไม่ยากเลยผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันง่ายๆนะฮะแล้วก็ เวลาทำขายก็ ใช้แบบจีแบบนี้สดๆให้ลูกค้าได้เห็นด้วยนะฮะ
ครับ
ใช้ที่ผมเคยเคยไปซื้อเขาก็จะใช้เป็นคล้ายๆ กระทะทอดโรตีใช่ไหมครับเชฟจะเป็นแบนๆกว้างๆหน่อยนะฮะ
ใช่ก็ ใช่จะใช้เป็นกระทะของพวกขนมโตเกียว
อืม
ตักใส่เป็นคำๆแบบนี้นะครับหรือว่าใครอยากจะ คำใหญ่กว่านี้ก็ได้
ก็ได้เลยนะฮะ
นะครับ
แต่ที่เขาทำขายนี่เขาชำนาญมากเลยนะครับเชฟ
ใช่ครับ
ชิ้นออกมานี่ จะ
กลมๆก็ถ้าถ้าทำบ่อยๆเราก็จะชินไปเองนะครับ
กลมๆเท่าๆกันเลยนะฮะ อืม แต่ขณะที่เราหยอดไปนี้เราก็ตกแต่งได้ใช่ไหมครับเชฟแบบที่เชฟกำลังทำเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ตะล่อมตะล่อมเขาให้ดูกลมๆหน่อยนะฮะ
ก็ใช้ไฟปานกลางนะครับ
เราต้องทอดเขาทีละด้านใช่ไหมฮะ
แล้วก็ ใช่ครับก็ทอดทีละด้านนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า กลับไปกลับมาอันนี้จะกลับลำบากหน่อย
อ๋อครับ
นะครับถ้าอีกด้านนึงยังไม่สุกก็จะกลับลำบาก นะครับ
อืม
ลักษณะก็จะดูว่าสุกยังไงนะครับก็สังเกตว่าตรงขอบเขาจะเริ่ม สีเขาจะเริ่มเปลี่ยน
เปลี่ยน
นะครับตรงขอบขอบริมๆนะครับเขาก็จะใสขึ้นใสขึ้นเรื่อยๆนั่นคือสุกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับจากที่แป้งเป็นขุ่นๆอย่างเงี้ยครับก็จะสังเกตเห็นได้ชัด
อืมครับผม
นะครับว่าขอบขอบเขาจะใสขึ้นใสขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับด้านหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานไหมครับเชฟ
ก็ไม่นานนะครับ
ไม่นานครับเราใช้ไฟอ่อนๆอืม
ครับ ใช่ใช้ไฟอ่อนๆนะครับก็จะเห็นว่าเขา
ประมาณนี้นะฮะ
ประมาณนี้นะครับ
อืมครับผม อ๋อเวลาเขาได้ที่เขาก็จะจะร่อนร่อนเลยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับก็จะหลุดร่อนนะครับ
อืม
ค่อยๆกลับนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะ
เวลาเรากลับเสร็จก็จะเห็นเชฟว่าเชฟจะกดเข้าไป ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจะได้ หน้าเขาจะได้โดนความร้อนทั่วๆกันครับ
จะได้เรียบๆด้วยใช่ไหมฮะ อืม พอเราพลิกเสร็จก็ใช้สูตรเดิมในการว่าดูว่าเขาสุกหรือไม่สุกนั่นก็คือ จะเห็นว่าสีเขาจะค่อยๆเปลี่ยนจากด้านล่างขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ถ้าใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกขูดก็จะ ก็จะ กำหนดรูปร่างได้ง่ายกว่านี้นะครับเพราะว่ามะพร้าวทึนทึกเขาจะเป็นฝอย
อ๋อ ไฟเล็กๆใช่ไหมฮะ
เล็กๆๆๆๆนะครับอันนี้ใช้มะพร้าวอ่อนนะครับเขาจะเป็นเส้นยาวๆอาจจะใช้มะพร้าวอ่อนแต่ว่า เอาไปสับหรือว่าไปไปบดให้ละเอียดก่อนก็ได้นะครับ
อืม
ครับก็เราก็ทอดไปแบบนี้สีดำอ๋อสีของแป้งข้าวเหนียวดำก็ทอดแบบนี้เหมือนกันนะครับ
อืม อืมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมผมขอลองทำสีดำนะฮะ ได้ครับ สวยงาม เอาละครับหลังจากที่เราลงมือจี่ขนมของเราในวันนี้ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาออกมาก็สวยงามเลยนะครับถ้าใครมีเป็นกระทะทอดโรตีก็ง่ายเลยนะครับสะดวกเพราะทำทีหนึ่งนี่ได้หลายหลายอันเลยนะครับแต่ถ้ามีเป็นกระทะเล็กๆก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆทำไปนะครับ
ใช่ครับ ครับ
เอาละครับ มาถึงตอนนี้ก็ น่าจะเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการมาจัดจานพร้อมเสิร์ฟกันครับ
ครับ
เอาละครับเชฟ
ครับแล้วก็
ครับ ก็เลือกนำขนมของเรามาวางเนี่ยเลยนะฮะ
ครับ
จะเป็นภาชนะแบบ นี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็น จานทั่วไปก็ได้นะครับเชฟ
ครับ
นี่ผมจำได้นะครับสามชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ผมทำเลยนะครับเนี่ย
ครับ
เอาละครับอ๋อนี่เชฟประกบ เชฟวางต่อกันเป็นชั้นๆเลยนะครับ ยังไม่เสร็จนะฮะ มีเป็น อันนี้เขาเรียกน้ำตาลสีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นำวางข้างบนเล็กน้อยนะฮะ
ครับ
เอาละครับ เรียบร้อยนะครับ
ครับ
เอาละครับกับอีกหนึ่งเมนูขนมไทยจากรายการเมนูซะดะนะครับที่นำมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับช่วงหน้าครับช่วงซะดะชวนชิมนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพร้อมกับเมนูอาหารในวันนี้กันครับ
We must pray. Pray for a better day, a better way, to make this world a better place. It's out of control. We need to grab hold. Unite as one ummah. Come on, young Muslims, gotta rise up.
แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือเป็นต้นแบบของมนุษยชาติที่ครอบคลุมเรื่องการดำเนินชีวิตทั้งมวล รวมถึงเมื่อยามเจ็บป่วย ท่านได้แนะนำยาที่รักษาได้ทุกโรคยกเว้นโรคตายนั่นก็คือ ฮับบะตุสเซาดะ จากกระแสตอบรับเป็นอย่างดีทำให้วันนี้ฮับบะตุสเซาดะของ yateemtv มียอดจำหน่ายถล่มทลาย ถึงวันนี้ yateemtv ขอแบ่งปันโอกาสดีให้ผู้สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ พร้อมรับเงื่อนไขพิเศษ ฮับบะตุสเซาดะสามกระปุก หนึ่งพัน บาท ยี่สิบ กระปุก หกพัน บาท สั่ง หนึ่งร้อย กระปุก ลดเหลือกระปุกละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมป้ายโฆษณาตัวแทนจำหน่ายอีกหนึ่งแผ่น และช่วยโปรโมทสถานที่จัดจำหน่ายผ่านยาตีมทีวี โอกาสดีมีไม่มาก รีบติดต่อด่วน โทร ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า เก้า
เครื่องข้าวหมกสดสูตรเด็ดสูตรพ่อตาจากฟาริดาเครื่องเทศมาแล้ววันนี้ให้คุณอิ่มอร่อยได้ทั้งครอบครัวเสมือนมีพ่อครัวใหญ่มาทำให้ถึงที่บ้านเครื่องข้าวหมกสดหนึ่งซองสามารถทำได้ถึงสามสิบจานพร้อมวิธีการทำที่ง่ายแสนง่ายพร้อมส่งให้คุณถึงที่บ้านแล้ววันนี้โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สอง แปด สอง หก เครื่องข้าวหมกสดสูตรเด็ดสูตรพ่อตาจากฟาริดาเครื่องเทศ
หากคุณกำลังมองหาอะไรที่สะดวก รวดเร็ว ง่าย ไม่ยุ่งยาก ต้องนี่ Magic Bullet เครื่องปั่นอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารประเภทใด Magic Bullet ช่วยคุณได้ เพียงแค่ใส่สิ่งที่คุณจะปั่นลงไป ปิดฝา แล้วก็กดเบาๆ ภายในเวลา สิบ วินาทีเท่านั้น การเก็บทำความสะอาดก็ง่าย ไม่ยุ่งยาก และยังมีคุณสมบัติทนทานกับความร้อนอีกด้วย Magic Bullet หนึ่งชุด ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท พร้อมอุปกรณ์เสริมอีกมากมาย สั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า เก้า เลือกชีวิตง่ายๆ เลือกใช้ Magic Bullet
เทคโนโลยีกับการเรียนรู้อิสลาม รุ่นอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ล่าสุด ดูอาในชีวิตประจำวัน เรียนรู้ขั้นตอนการละหมาด อานาชิตเสริมสร้างศรัทธา อักษรและคำศัพท์ภาษาอังกฤษอาหรับ แท็บเล็ต สื่อการเรียนรู้อิสลามสำหรับเยาวชน
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه
عربي.
English.
ألف أرنب باء برتقال.
A B C D.
แท็บเล็ต สื่อการเรียนรู้อิสลามสำหรับเยาวชน โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า
Remember your smile.
ช่วงซะดะอ์ชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหารฮาลาลคิทเช่น หนองจอก น้ำดื่มศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน ซีนอร์ บรรเทาอาการนอนกรน
กลับเข้าสู่ช่วงสะดะชวนชิมนะครับ ขนมที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ เหมาะสำหรับที่จะทำเลี้ยงในโอกาสพิเศษนะครับ หรือว่าจะเป็นวันอีดอีดินฟิตรีที่จะถึงนี้ก็ได้นะครับ หรือใครที่สนใจอยากจะเรียกว่าหารายได้เสริมรายได้พิเศษนะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะลองนำเอาเมนูในวันนี้ไปทำขายกันดูก็ได้นะครับ
ครับ
ถ้ามีเป็นกระทะอย่างที่บอกครับเป็นกระทะ ทอดโรตีก็ได้นะครับเป็นกระทะใหญ่ๆก็จะทำทีหนึ่งก็ได้หลายชิ้นเลยนะครับ
ครับ
เอาละครับ กับขนมในวันนี้ครับ ขอชื่ออีกสักครั้งอีกสักครั้งนะเชฟ
ขนมแป้งจี่ กล้วยหอมมะพร้าวอ่อนครับ
ขนมแป้งจี่กล้วยหอมมะพร้าวอ่อนนะครับ ส่วนตัวข้างในมะพร้าวอย่างที่เชฟบอกนะครับถ้าจะใช้เป็น
ครับ
ในส่วนของ
มะพร้าวแก่
มะพร้าวแก่
ทึนทึกนะครับ
ถึกๆก็ได้นะครับ
ใช่แล้วก็ลักษณะของขนมถ้าเกิดใช้แต่ใช้วัตถุดิบส่วนผสมที่แตกต่างกันออกไปเขาก็จะมีเนื้อสัมผัสที่แตกต่างกันออกไปเหมือนกันนะครับก็จะ
อืม
อาจจะอาจจะนิ่ม
ครับผม
ความนิ่มความแข็งอาจจะแตกต่างกันไปนะครับอยู่ที่วัตถุดิบที่ใส่ลงไปนะครับ
อืม ถ้าชอบแบบแข็งๆหน่อยก็สามารถเพิ่มเติมในส่วนของมะพร้าวเข้าไปเยอะหน่อยก็ได้นะครับ
ครับ
หรือถ้าเป็น เติมข้าวโพดไปหน่อยก็ได้นะครับเชฟ
ใช่ครับ
อืม ก็เป็น
แต่ว่าข้าวโพดนี่ต้องฝานฝานให้
ฝานสไลด์บางๆหน่อยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
ที่เรานำมาฝากให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ รู้ตั้งแต่ส่วนผสมวัตถุดิบนะครับ รวมไปถึงขั้นตอนการทำ แล้วก็หน้าตาที่เสร็จสมบูรณ์ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
อินชาอัลลอฮ์ถ้าหากท่านผู้ชมได้ลองทำ แล้วก็ทำเป็นบ่อยๆ ทำเป็นประจำนะครับ
ครับ
แล้วก็รูปร่างลักษณะเขาก็จะสวยเหมือนที่เขาขายกันตามท้องตลาดนะครับ
ครับ
เขาเขาหยอดด้วยความชำนาญเลยนะครับ เชฟผม
ครับ
เคยดูเขาหยอดวางโป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่ออกมากลมๆไซส์ขนาดเท่ากันเหมือนเหมือนมีพิมพ์เลยนะ
ใช่ใช่
แต่จริงๆไม่ได้มีเลยนะฮะ เอาละครับ ลองทำมาดูครับ หากท่านผู้ชม ได้ลองทำมาดูแล้วก็อย่างเช่นเคยครับ ก็ส่ง เข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการได้นะครับ วิธีการเป็นยังไงครับเชฟ
ครับก็ใครที่มีรูปภาพเมนูที่ทำแล้วนะครับก็ส่งมาในแฟนเพจของเรานะครับรายการเมนูซะดะอฺนะครับหรือว่าจะเป็น ไปรษณียบัตรจดหมายก็ได้นะครับตามสะดวกเลยนะครับตามที่อยู่ที่ปรากฏที่หน้าจอนะครับ
ครับ เราก็จะมีเป็นของรางวัลนะครับ
แล้ว ครับ
เล็กๆน้อยๆนะครับ จากไหนครับ
The Art Farida Shop ครับส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยนะครับส่งรูปถ่ายมาแล้วก็ส่งชื่อที่อยู่มาด้วยนะครับเราจะได้ส่งไปให้ครับ
เอาละครับ มาถึงช่วงนี้ก็เป็นช่วงท้ายของรายการเมนูซะดะอฺแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ กับผู้สนับสนุนรายการที่ให้มีรายการเมนูซะดะอฺรายการอาหารดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับ กับผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัดทอดหมักยำทำได้หลายเมนูเลยนะครับ นอกจากผงปรุงรสไก่แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆภายใต้ชื่อแบรนด์สินค้าว่าไทยเชฟให้เลือกซื้อหาติดครัวกันไว้ได้นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามกันดูได้ครับ กับผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟครับ
ครับและขอบคุณทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพนะครับผู้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเราครับ
ครับผม นี่ก็เหลือช่วงเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็จะทำการละศีลอดนะครับก็อย่าปล่อยเวลาให้เลยผ่านจนไร้ค่าไปนะครับ
ครับ
ก็ ถ้ามีโอกาสทบทวนอัลกุรอานก็หยิบมาทบทวนกันนะครับเอาละครับก็สามารถติดตามชมรายการเรานะครับได้เป็นประจำทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้นะครับทางช่อง yateemtv ทีวีแห่งนี้นะครับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.